และท่านปลัดจังหวัดท่านจะ
ปริตวานโยตัง เวลันโต ธรรมสาวนากาโลอายัง อำเภอเมืองชัยภูมิ หัวหน้า
ปลัดจังหวัดชัยภูมิ ขอสักการะเจ้าพ่อพญาแล
แก่เจ้าพ่อพญาแล
เป็นวันมหามงคล งานประเพณีแห่ผีสุ่ม
ท่านมาอำนวยความสะดวกได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ แล้วก็ชื่นชมขอบคุณไปยังพี่น้องทุกหมู่บ้านของตำบลบ้านเล่า
ถ้าพวกเขาเรานั่นขึ้นมา ได้เห็นญาติพี่น้องมาทำบุญ ได้โยมนะพอผีสุจีเป็นประเพณีจังหวัดแล้วเป็นประเพณีจังหวัดได้โยมนะขอญาติโยมท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญ
ลิเวอร์พูลนี่นะครับคุณหมอสมัครนะครับแล้วก็ร้านหมูเล็กๆ ที่เคารพนะครับ มาแล้วนะครับอาจจะยังเช้าอยู่นะอนันตชัยนะครับ
บัดนี้